ກຳລັງມ່ວນ ກຳລັງມ່ວນພີ່ນ້ອງ ກຳລັງມ່ວນ ຄົນຍັງຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນຍັງຫຼາຍຢູ່ อยู่นี่คนยังหลายอยู่ ทางนี้ก็เริ่มละ
ไปยังพี่เป็นไก่ยักษ์เป็นบ่อเนาะ
อยู่พุ่นว่างแล้วบ่ล่ะ ว่างแล้วบ่ล่ะ ว่าเราสิลักหนีก่อนแล้วแหละ
อ่า แล้วก็ตีมาเองซึ่งเพลงนี้เราก็เสร็จกระดาษให้ภาษาในเชิญ
เอาเดี๋ยวนี้ก็แต่ละคนก็เริ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มได้โดละ แอลกอฮอล์ ลงโตลงคิงแล้วกำลังม่วนพี่น้องกำลังม่วน ตัวนี้ก็เป็น ตำส้มเพองานดองอยู่ทางฝั่งลาวสมของสมเฮานี่ขาดบ่ได้คือ
เอาเชิญเด้อทางของท่านเด้อ คือจะมอบเงินกันเมื่อ
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งเด้อ
ได้มาแล้วมอบเงินกันเท่าไหร่
ตัวนี้มันเขาเจ้าจัดมานี่มันให้สมเฮาเฮ็ดเองตำเองกินเองเนาะพี่น้องทั้งผู้น้อยทั้งผู้ใหญ่
เอารถกับน้อง จะขึ้นตาเด้อสำหรับเป็นทางในความเป็นช่องทานเนาะ
คนที่ได้ประเชิญคนที่บ่ได้ประเชิญก็มาอยู่นี่แหละพี่น้องอยากกินก็มาเฮ็ดกินเองตำเองเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับขับปรุงเสียงเพลงให้ในทางผู้ชมไปเป็นเสียงเพลงเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิพาท่านผู้ชมไป
จะเป็นเสียงกับเสียงลำก็ดีเนาะก็เช่นกันวันนี้
ไปเอาอีกคลิปนึงเก็บบรรยากาศตอนที่เขาเจ้า
คือประกาศอยู่ในครั้งแรกว่าทางทีมพีพีเด้อ
ตอนที่เขาเจ้ากิน เหล้ากินเบียร์เมาแล้วเนาะ
ประกอบส่วนเสียงเพลงนำกันได้จะเป็นท่านหญิงท่านชายก็ดีเนาะ
ว่ามันสิมีความม่วนความซื่นจังไดเนาะพี่น้อง
ถ้าว่าท่านได้อยากประกอบส่วนเสียงเพลงก็ขอเห็นเชิญได้นะบอกเป็นอย่างเนาะ อาขอเชิญทางหกท่านเนาะท่านบุญจอยท่านอนุสรณ์ท่านเทท่านแตงท่านยาวและท่านบันดีเนาะให้เกียรติ อ่าฟอลวงเป็นชนิดคุณในรอบนี้
เราพี่ผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใด
อร่อยเด้ออร่อยเด้อ
ก็สวยละวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น เมื่อแก็บจันทร์สงสารตามา
ขอบใจขอบใจ
อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าเขามาสัวอยากถึงลูกเบอร์ของผู้เป็นผัว คิดทั่วเนื้อคิดเอาไว้ รักบอกกล้าบอกได้แต่เก็บไว้เอาไว้ในใจก็ไปวางโอ
เจ้าพากันมาลี่อยู่แจนี่สนะ
เป็นสูง
โอ้ยสองคนงานบ่เห็น
ดอก
อยู่แจนะพุ่นมาสวยสิมาฮอด ก็คือมาอยู่แจนี่สนะ
ให้ว่าไปยานคนใด
โอ้ยก็คิดว่าสุมเจ้าบ่มาสนะ
ก่อนพวกเขามักงาน
พอพอพอ เย็นหลายไปเมาว่ามันงานแล้วนี่ เอาเมียมามาสั่น
มาแล้วมาหมด
บ่เห็นนะซอกหาเขาอีกตุ้ยว่าแล้ว
บอกกล้าเสียงยานปีต้นเงี้ยว
ไปซอกหาเขาอยู่แจนะพุ่น โอ้ตายห่า
หากวันใด
โอ้ยมันหากับมันเอาเขาเงิน
เปลี่ยนใจออกมา ดาให้คิดถึงคน
เดี๋ยวว่าบ่มาซะเนาะ
สายตากันอาสา
บ่มาจะได้ถามมาง่ายว่าพวกเจ้าอยู่หุ่นอยู่หุ่นไปซอกอยู่หุ่น
โอ้ย
โอ้ย ไปซอกอ้อมอยู่หุ่นบ่เห็น
เรื่องอดีตอ้ายบอกเคยเว้า
เออ
ยินดีฮับเอาแม้เจ้าเคย
นี่ค่อยไปทายสองสามรอบแต่ค่อยไปเห็นเมียเจ้าเบิ้นหาโอ้ยตายห่าเบิ้นหากัน
เอาเกี่ยวกันเลย
โอ้ย เอาไปฟอดไม่ใช่เขาคิดอยู่ไหม เฮ้ย มากระทันแซ่บเหรอคันว่าเรือเราเมื่อ แซ่บแซ่บเนี่ยแวะซื้ออยู่แซ่บ
คลิปที่ส่งให้เด้อ
เราก็เอาลงอยู่เฟซตลอดก็เห็นแต่แซ่บวะ
ที่ส่งมาพี่น้องไทยเบิ่งนะ
เออ โอ้เห็ดไงโอ้ยเป็นมันเเป็นพันปลายมัน ใหญ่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  เบิ่งนี่เกือบประมาณ เกือบสองร้อยโต๊ะ
อย่าเข้าไปก่อนยากจน คนบ่ มี
จะงานครั้งไปขอแต่งขาดองเพลงไอ้พร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตักตั้งลองน้องจึงรอวันนั้น วันนี้มา เฮ้ยเฮ้ย
เชะเชะเชะ เอาเมียอายมาเพิ่นว่าบ่เพิ่นว่า แต่มีบ่เมียเพิ่นว่านี่ อันนักร้องนี่บ่มีเมียได้นี่เมียบ่ได้มาได้นี่เด้ เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยเมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยน้องทำตัวใส่ใส่เมื่อน้องบ่เคยหูกันบ่แม่นอายนั้นบ่แม่นอายนั้นยามีจะรักอาเซียอาเฮียน้ำหน้าสามีก็ยากมัดกับหอดบ้านสิถึกไม่ข้างก็ตาม เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยยังไปไกลๆได้เลยนกเอ้ยจงได้เอาใจ ให้เมียอายไปให้เมียอายไปก่อนนะเฮาค่อยมาเดิมสู่ลามนเสื่อมไม่หานำกัน ไปเถิดลงข้านไปไปไปมันก่อนเด้อ
จนยินเสือเมียเสือมือสีมาใส่ตกกระใจแม่น้ำพอบันจากการประมือเขาต้องเสือความลูกความเมียอย่ามาเสียหน้าน้องสีมือบันนี้โอกาสนี้วันหน้าสีมือน้องมาอย่าเสียใจน้องลาสีมาแท้แน่นอน ต้องจนจำใจจากลาฮักผู้สาวเข้าฟ้าฮักแม่เท่าแผ่นดิน ฮักเมียอายก็ฮักบ่สิ้น ฮักน้องโยพินเท่ากับลูกกับเมียฮักน้องโยพินเท่ากับลูกกับเมีย อายสิเมื่อวันนี้สิเมื่อก่อนเด้อวันนี้สิเมียวันนี้สิเมียน้องเอ้ยคืนนี้ไอ้คงฝันเพ้อละเมอถึงน้องแน่นอนบ่อยากจะจองเอาแม่งามงอนดอกนะไอ้ต้องจำใจจากลาพอพันละยามานำโซเซ
หมดเด้อหมดเด้อ
พอบันจากการเฮาต้องเสือความลูกของเมีย
เอาหมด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 
อย่ามันเสียหน้าน้องสีมือวันนี้โอกาสนี้
เนี่ยอีกแล้ว โอ้ย
วันหน้าสีมือ
หาเขาให้เมื่อกี้เอาอีกแล้วพี่น้อง
แน่นอน
เอาเครื่องนึงซะ
จำใจจากลา
เอาเครื่องนึงซะ
ฮักแม่เท่าแผ่นดิน ฮักเมียอายก็ฮักบ่
ได้โต๊ะละจอกโต๊ะละจอก
น้องโยพินเท่ากับลูกกับเมียฮักน้องโยพินเท่ากับลูกกับเมีย
มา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 
อายสิ
โอ้ย จอยลงแล้วบ่จักชื่อมาเลยนะ
สิเมื่อก่อนเด้อ
มามามาโอ้ย มีแต่คนกันเองวะน่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเอาเดิน
แม่น
มาบ่ได้
ค่อยก็จำเป็นได้มาได้มาเด้อ
พอพันลายามานำ
บ่ได้ เสื้อสายนะสายเลือดเอาเด้
แส นละ
แม่นร้อยปลายกิโล
เจ้าเจ้า
<laughs>
พิเศษ
เอาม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 า
เด้อ
เอาไปแม่ ไปไปไป เป้ไปเลยแม่เป้แม่โอ้ย หน้าใหญ่
พวกเพื่อนพาเสียเออน้ำสามคน งานโบเจ้าทุกไป
เฮ้ยเจ้าภาพห้องเพลงไปไทยเจ้าภาพกันนะเจ้าภาพห้องเพลง
ด่านเมียลงในคาลงหมู่เพื่อนลองตรงให้เป็นมือกัน จิตใจหวนเมียให้ใจเป็นมัน อย่าเล่นแค่โอ้
เมียของอาเอาแก้วแก้ว เอาแก้ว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 ลงเพลงแล้วคนไหนยามนี้แห้งเป็นห่วงเมียอยากกินผู้เล่าหมู่เบียพบเพื่อนมาเสียเพื่อนนักทักโคยานหมู่เจ้าตัวไปเล่นแก้วหัวใส่อื่นทรงเมียลงในคารมหมู่เพื่อนหลอกต้มให้เป็นเหมือนกันยังได้อยู่บ่วอนบอกนำเมียจากใจวอนน้องอย่าเสือคนไรให้เอาใจใส่คอยผัวอยู่บ้านเขาย่านเฮาตัวคอยและเจ้านั้นภาพจากกันวอนเมียให้ใจถึงมันอย่าลืมแจ้งผัวเด้อเมียของอา
ไรไปเรื่องเกี่ยวให้เด้อเกี่ยวแดดเกี่ยวแดดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ